มาที่ข่าวนี้กันหน่อยค่ะ ยินดีมากๆเลยนะคะ กับมิสแกรนด์ขอนแก่นนะคะ จบไปแล้วนะคะ กับการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจังหวัดขอนแก่นของเราตัวแทนเราได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ
ครับ แหมตบมือ
ดีใจมาก แต่ที่เป็นความภาคภูมิใจที่สุดของจังหวัดขอนแก่นคือชุดประจำชาติ
ชุดประจำจังหวัด อ่า
ซึ่งเป็นชุดประจำจังหวัดนั่นเองนะคะ
ครับ
นั่นก็คือชุดนางอสรพิษค่ะ หมู่บ้านงูจงอางนะคะ ได้รับผลดีนะคะ จากนางอสรพิษนะคะ กับชุดประจำจังหวัดขอนแก่นค่ะ ซึ่งคนที่สวมใส่นะคะ ก็คือน้องเชอเอมนั่นเองค่ะ จึงส่งผลนะคะให้นักท่องเที่ยวนะคะ เดินทางไปชมที่หมู่บ้านจงอางอย่างคึกคักเลยค่ะ ที่หมู่บ้านงูจงอางนะคะ อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นค่ะ ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปสำรวจบรรยากาศการท่องเที่ยวค่ะ คุณผู้ชมคะ ซึ่งมีการโชว์คนชกมวยกับงูการเลี้ยงงูจงอางนะคะ ซึ่งโดยส่วนมากนะคะ นักท่องเที่ยวที่มาในช่วงนี้นะคะ มาจากน้องเชอเอมมิสแกรนด์ขอนแก่นที่ได้ใส่ชุดประจำจังหวัดก็คือนางอสรพิษ บนเวทีการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบห้า ทำให้มีนักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางมาเที่ยวที่หมู่บ้านงูจงอางมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งในชุดเนี่ยแหละค่ะ ชุดนางอสรพิษเป็นไงล่ะ นี่
อ่า
นี่นะคะ ก็เลยทำให้เกิดสีสันมากๆเลยนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ในช่วงสงกรานต์ สิบสองถึงสิบ สิบสองถึงสิบหก เมษายนนี้ มาเที่ยวสงกรานต์ที่หมู่บ้านงูจงอางได้ค่ะ
ซึ่งทางน้องเชเอมก็ได้คว้ารางวัลชนะเลิศ World Beauty Award สองพันยี่สิบห้า นะครับ ที่รับโหวตจากอินฟลูเอนเซอร์สายนางงามทั่วโลก และ Grand Pageant Choice Choice Award สองพันยี่สิบห้า จากเพจ Miss Grand Pageant Insight ด้วยครับ
และก็รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบห้า เป็นของ
ครับ
มิสแกรนด์ขอนแก่นค่ะ นี่คือความภาคภูมิใจมากๆเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ตัวแทนสาวงามเท่านั้น แต่น้องเชอเอมยังเป็นการประชาสัมพันธ์ให้กับสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดขอนแก่นด้วย
อ่า
ก็ไปเที่ยวกันได้นะคะ
ใช่ครับ
หมู่บ้านงูจงอางค่ะ